เมื่อรถถังประจันบาญของอเมริกาคันหนึ่งหลงไปติดอยู่ในแดนข้าศึกของฝ่ายเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ภารกิจเอาชีวิตรอดจากสงครามครั้งสุดท้ายที่ป่าอาร์เดนจึงเกิดขึ้น และใครจะคาดคิดกันว่าหน่วยรถถังเพียงคันเดียวนั้นจะรับมือกับกองทัพนาซีจำนวนมหาศาลได้ และนี่ก็คือ Ardennes Fury สงครามปฐพีเดือด แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่มั่นคงและมาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกองทัพของเยอรมันที่นำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้ลุกขึ้นมาสู้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อตอบโต้ทางฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และนี่ก็คือยุทธการตอกลิ่มที่เลื่องลือในประวัติศาสตร์ การสู้รบเกิดขึ้นที่บริเวณป่าอาร์เดนในประเทศเบลเยียม เมื่อกองทัพของทั้งสองฝั่งกำลังเผชิญหน้ากัน และเปิดฉากยิงบุกอัดใส่กันด้วยทุกอย่างที่มีอย่างดุเดือด ส่วนนี้ก็คือจ่าแลนซ์ดอสันหัวหน้าหน่วยของฝั่งอเมริกา ภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายมาก็คือการตรึงแนวรบเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อรอการสนับสนุนทางอากาศที่จะเข้ามาปรูพรมทิ้งระเบิดถล่มฝั่งพวกเยอรมัน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของพวกเขาก็เลวร้ายลงไปทุกขณะ เมื่อตกมาอยู่ในวงล้อมของพวกเยอรมันเข้า ถ้าไม่จะลุกคืบก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ แถมน้ำมันของรถถังก็ใกล้จะหมดลงเสียอีก ระหว่างที่กำลังคับขันอยู่นั่นเองจ่าแลนซ์จึงได้สั่งให้เคลื่อนรถถังอ้อมไปทางด้านหลังของแนวข้าศึก แต่ก็มาเจอกับรถถังของฝั่งเยอรมันอีกคันที่มาปิดทางของพวกเขาเอาไว้ เขาจึงได้สั่งให้จ่าโรสซึ่งเป็นมือขวาของเขาไปทำภารกิจเสี่ยงตายร่วมกันด้วยการลอบเข้าไปโยนระเบิดใส่ห้องเครื่องของรถถังของฝั่งเยอรมันจนจัดการกับพวกเขาไปได้ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เคลื่อนรถถังออกมาจากแนวรบเข้าไปในป่าหลังแนวของข้าศึกแต่ระหว่างทางก็เจอดักซุ่มจากกองกำลังของเยอรมันอยู่เป็นระยะทำให้เกิดการยิงปะทะกันมาตลอดทาง เมื่อหลุดจากแนวซุ่มยิงมาได้พลขับก็ได้แจ้งกับจ่าแลนซ์ว่าในตอนนี้น้ำมันของรถถังได้หมดลงแล้วและเมื่อเรียกพลวิทยุมาสอบถามจึงทราบว่ามีรถเติมน้ำมันของฝั่งอเมริกาอยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตรทางทิศตะวันออก นั่นทำให้จ่าแลนซ์ได้แบ่งกำลังบางส่วนเดินเท้าลัดเลาะไปตามป่าเพื่อไปขนน้ำมันกลับมาเติมให้กับรถถัง เมื่อเดินมาได้พักหนึ่งพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทางและเห็นรถขนน้ำมันแต่ในจุดนั้นกลับมีทหารของเยอรมันสองนายที่ควบคุมหญิงสาวท้องถิ่นรายหนึ่งเอาไว้อยู่ จ่าแลนซ์ได้อาศัยจังหวะที่ทหารของเยอรมันยกปืนขึ้นกำลังจะเหนี่ยวไกใส่ผู้หญิงคนนั้นจึงเปิดฉากเข้าโจมตีพวกเขาอย่างรวดเร็วจนจัดการพวกเขาทั้งสองคนไปได้ จากนั้นจ่าแลนซ์ก็ได้เข้าไปตรวจดูที่รถขนน้ำมันจึงได้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วรถนั้นเสียและไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ทำให้พวกเขาต้องช่วยกันขนถังน้ำมันที่อยู่หลังรถกลับไปแทนและได้พาหญิงสาวรายนั้นติดตามพวกเขามาด้วยทว่าทันใดนั้นก็มีทหารของเยอรมันโผล่ขึ้นมาไล่ล่าพวกเขาอีกแต่กำลังของจ่าแลนซ์ได้วางซุ่มเอาไว้ระหว่างทางก็ขึ้นมายิงสกัดเอาไว้ได้ ท้ายที่สุดพวกเขาก็เอาถังน้ำมันกลับมาถึงรถถังได้สำเร็จจ่าแลนซ์จึงได้ติดต่อไปยังหน่วยเหนือและได้รับแจ้งว่าพวกเขาจะต้องรีบเดินทางไปยังจุดนัดพบที่สองให้เร็วที่สุดเพราะจะมีการส่งเครื่องบินรบมาปูพรมทิ้งระเบิดในไม่ช้า จากนั้นเขาก็ได้หันไปคุยกับหญิงสาวที่เพิ่งช่วยเหลือมาจึงได้ทราบว่าเธอมีชื่อว่าซิสเตอร์ครอเดตซึ่งเป็นผู้ดูแลของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่ในป่าแห่งนั้นทว่าระหว่างการพูดคุยกันอยู่นั่นเองก็มีทหารของเยอรมันตามมาพบกับพวกเขาเข้าจึงเกิดฉากการยิงประทะกันอีกรอบแต่โชคยังดีที่รถถังนั้นเติมน้ำมันเสร็จพอดีจึงทำให้จ่าแลนซ์ยิงถล่มฝั่งทหารเยอรมันไปได้สิ้น เมื่อสิ้นเสียงปืนจ่าแลนซ์ก็ได้หารือกับทีมทั้งหมดก่อนจะมีความเห็นร่วมกันว่าจะเดินทางไปช่วยเด็กที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแม้ว่าเวลาของพวกเขาเองนั้นจะเหลืออยู่ไม่มากเช่นเดียวกันจะมีก็เพียงนายทหารคนเดียวนามว่า ซี เค ที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ จ่าแลนซ์ได้นัดแนะกับพลขับว่าเขาจะนำกำลังพลบางส่วนรวมสี่นายได้แก่ตัวเขาจ่าโรส ซี เค และกริฟฟินโดยให้ซิสเตอร์คลอเดตเป็นผู้นำทางเพื่อไปช่วยเหลือเด็กๆแต่ในหนึ่งชั่วโมงพวกเขายังไม่กลับมาก็ให้รถถังเดินทางไปยังจุดนัดพบได้เลย หลังจากเดินทางมาได้สักพักหน่วยของจ่าแลนซ์ก็ได้ไปพบกับทหารของเยอรมันกลุ่มหนึ่งเข้าซึ่งพวกเขากำลังสอบสวนชาวบ้านท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นทำให้ทางจ่าแลนซ์ต้องซุ่มสังเกตการถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ทหารของเยอรมันกลุ่มนั้นมีผู้พันเฮลตันเซลเลอร์เป็นหัวหน้าเขาพยายามจะเค้นสอบชาวบ้านอย่างหนักหน่วงว่ารู้อะไรเกี่ยวกับแผนการของทหารอเมริกันหรือไม่และก่อนหน้าที่ทีมของจ่าแลนซ์จะเดินทางมาถึงพวกเขาก็ได้สังหารเด็กน้อยสองคนที่ไม่ได้รู้ความพร้อมกับพ่อของเด็กไปแล้วรวมสามศพฐานไม่ยอมให้ความร่วมมือ เมื่อเห็นดังนั้นเพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจจะมากไปกว่านี้ก็ทำให้จ่าแลนซ์สั่งเปิดฉากยิงในทันทีจนเกิดการประทะกันของทั้งสองฝ่ายอย่างดุเดือดแต่ด้วยชัยภูมิที่ดีกว่าก็ทำให้ทีมของจ่าแลนซ์สามารถจัดการสังหารทหารของเยอรมันไปได้สิ้นจะเว้นก็เพียงผู้พันเซลเลอร์พร้อมด้วยลูกน้องอีกคนที่พาตัวประกันหนีเข้าไปซ่อนอยู่ในบ้านพักได้ก่อน จ่าแลนซ์พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาออกมามอบตัวและจะได้รับการรับรองความปลอดภัยเยี่ยงเชลยศึกตามสนธิสัญญาเจนีวา ทว่าไม่นานก็มีทหารของเยอรมันได้นำตัวตัวประกันหญิงเดินออกมาจากบ้านอย่างช้าๆแต่บนหน้าอกของเธอกลับมีระเบิดมัดติดอยู่ด้วยทำให้ทีมของจ่าแลนซ์นั้นไม่กล้าจะทำอะไรบุ่มบาม ฝั่งผู้พันเซลเลอร์เองก็ได้อาศัยจังหวะในตอนนั้นแอบหนีเข้าป่าไปโดยที่จ่าแลนซ์ก็ไม่กล้าจะยิงสกัดเพราะเกรงว่าตัวประกันจะได้รับอันตรายแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหญิงตัวประกันที่เสียทั้งสามีและลูกของเธอทั้งสองคนไปแล้วได้ตัดสินใจถอดสลักระเบิดก่อนจะวิ่งเข้าใส่ทหารเยอรมันที่คุมตัวเธออยู่จนระเบิดตายไปพร้อมกันทั้งคู่แบบไม่เหลือซาก ภาพตัดกลับมาที่รถถังซึ่งในตอนนี้เหลือทหารเฝ้าอยู่สามนายพวกเขาก็ได้ให้ทหารสองคนคอยเฝ้าอยู่ที่รถถังส่วนอีกคนก็ออกไปเดินลาดตระเวนอยู่บริเวณโดยรอบระหว่างที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่นั้นเองทหารคนนั้นก็เจอกับผู้พันเซลเลอร์ของทางฝั่งเยอรมันที่ลอบเข้ามาทางด้านหลังเขาและเอาปืนจ่อที่หัวพร้อมกับส่งเสียงขู่ว่าเราได้ล้อมเอาไว้หมดแล้วให้วางอาวุธลงก่อนที่ผู้ช่วยของเขาจะลอบเข้ามาอีกทางและเอาด้ามปืนฟาดจนทหารนายนั้นสลบไป ผู้พันเซลเลอร์ได้นำตัวทหารอเมริกันคนนั้นมาเค้นสอบที่บ้านร้างแห่งหนึ่งแต่ไม่ว่าจะถามอะไรเขาก็ไม่ยอมให้คำตอบใดๆที่เป็นประโยชน์จนสุดท้ายถูกซ้อมเล่ามีดปลายแหลมถอดเล็บเพื่อทรมานทำให้สุดท้ายเขาต้องยอมปริปากบอกว่าเป็นพลทหารประจำรถถังที่จอดอยู่ใกล้ๆส่วนอีกทีมที่มีหัวหน้าหน่วยก็ได้เดินทางไปช่วยเด็กที่บ้านเด็กกำพร้าในป่า เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วผู้พันเซลเลอร์ก็จัดการฆ่าเขาทิ้งในทันทีก่อนจะออกมาหารือกับผู้ช่วยของเขาว่าต้องไปไล่ล่าตัวหัวหน้าหน่วยมาให้ได้เพื่อสอบถามแผนการลับของทางฝั่งอเมริกา ระหว่างที่เดินทางผู้พันเซลเลอร์ก็มาเจอกับกำลังเสริมของทางฝั่งเยอรมันทำให้เขาได้รวบรวมกำลังเพื่อบุกตามทีมของจ่าแลนซ์ไปที่บ้านเด็กกำพร้า ตัดกลับมาที่ฝั่งจ่าแลนซ์พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านเด็กกำพร้าแล้วก่อนจะกระจายกำลังไปสำรวจพื้นที่โดยรอบแต่ก็ไม่พบใครทั้งนั้น หลังค้นหากันอยู่พักใหญ่พวกเขาก็ได้เจอเด็กสองคนพร้อมด้วยแม่ชีที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้หลังคาจึงได้ช่วยเหลือพวกเธอลงมาแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเด็กทั้งสองคนนั้นกลับวิ่งเข้ามากอดซิสเตอร์คลอเดตแถมยังเรียกเธอว่าแม่ทำให้จ่าแลนซ์ต้องเรียกเธอเข้ามาพูดคุยว่าข้อเท็จจริงนั้นคืออะไรกันแน่ ซิสเตอร์คลอเดตจึงยอมรับว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีบ้านเด็กกำพร้าอะไรทั้งนั้นแต่เธอจำเป็นต้องโกหกเพื่อให้จ่าแลนซ์นำทีมมาช่วยเหลือลูกๆของเธอส่วนแม่ชีก็เป็นคนที่ผ่านมาโดยบังเอิญและได้ช่วยเหลือพวกเธอเอาไว้ ทว่าระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นผู้พันเซลเลอร์ก็ได้นำกำลังของฝั่งเยอรมันตามมาถึงที่บ้านพักเด็กกำพร้าและเกิดการยิงปะทะกันขึ้นอีกครั้ง พวกเขาสาดกระสุนเข้ามาอย่างไม่ยั้งก่อนจะโยนระเบิดเข้ามาที่ตัวบ้านเพื่อเปิดทางและค่อยๆรุกคืบเข้ามาโดยที่ทางฝั่งของจ่าแลนซ์ทำได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ภายในตัวบ้านหลังยิงกันไปได้สักพักผู้พันเซลเลอร์ก็สั่งให้ลูกน้องทั้งหมดหยุดยิงก่อนจะเริ่มเกลี้ยกล่อมจ่าแลนซ์ให้ยอมมอบตัวโดยสัญญาว่าจะให้การดูแลตามสนธิสัญญาเจนีวาซึ่งแน่นอนว่าลมปากของนายทหารที่ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กเช่นนี้ย่อมจะไม่มีสัจจะใดๆอยู่แล้วทำให้จ่าแลนซ์ไม่ตอบรับข้อเสนอของพวกเขา เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้พันเซลเลอร์ก็ได้ให้ลูกน้องโยนระเบิดอีกลูกเข้ามาใส่ที่ตัวบ้านซึ่งคราวนี้ก็ทำให้ลูกชายของซิสเตอร์ครอเดตตกใจและวิ่งหนีเตลิดออกมา ขณะเดียวกันตัวบ้านเองก็เริ่มจะไฟไหม้ทำให้จ่าแลนซ์ต้องนำทีมทั้งหมดช่วยคุ้มกันทุกคนหนีออกมาจากบ้านและตามไปช่วยลูกชายของทางซิสเตอร์ ทว่าในช่วงที่วิ่งออกมานั้นเองกริฟฟินก็ถูกยิงเข้าที่ขาจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังฝืนวิ่งหนีต่อไปได้ เมื่อหนีออกมาได้สักพัก ซี เค จึงตัดสินใจจะออกไปตามหาเด็กน้อยด้วยตัวของเขาเองส่วนจ่าแลนซ์ก็จะนำคนอื่นๆรีบเดินทางกลับไปที่รถถังก่อนเพื่อความปลอดภัย ท้ายที่สุด ซี เค ก็ตามมาจนพบกับเด็กชายเขาซึ่งอันที่จริงแล้วเขาไม่ได้จะวิ่งหนีออกมาแบบไร้จุดหมายแต่พยายามล่อทหารของเยอรมันให้ออกมาติดหลุมพรางที่ชาวบ้านแถวนั้นได้สร้างเอาไว้แต่ระหว่างที่ ซี เค กำลังจะช่วยเด็กน้อยออกมาทหารของเยอรมันคนหนึ่งที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในหลุมพรางก็ได้ฉวยโอกาสยิงกระสุนฝังเข้าที่ร่างของเด็กน้อยก่อนที่ ซี เค จะจัดการยิงเขาทิ้งไปได้เสีย ซี เค ได้เศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่สุดและได้อุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของเด็กน้อยตามกลับไปสมทบกับคนอื่นๆที่เหลือ ทว่าเมื่อซิสเตอร์ครอเดตเห็นศพลูกชายของเธอเธอก็วิ่งเข้าไปดูและร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้าเสียใจก่อนที่จะเข้าไปต่อว่า ซี เค ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้าน ซี เค นอกจากจะไม่ได้แก้ตัวอะไรแล้วเขายังยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของเขาเองที่ทำให้ลูกชายของเธอถูกพวกเยอรมันลอบยิงเข้าแต่ด้วยเวลาที่เหลือไม่มากก็ทำให้จ่าแลนซ์บอกให้ทุกคนรีบเดินทางกันต่อไปโดยที่เขาและ ซี เค เป็นคนช่วยกันฝังศพให้หนุ่มน้อยอยู่บริเวณแถวนั้น ภาพตัดกลับมาที่รถถังที่จอดรอจ่าแลนซ์อยู่ทางนั้นก็เริ่มสงสัยว่าทำไมนายทหารที่ออกไปลาดตระเวนถึงได้หายตัวนานจนเกินไปจนผิดสังเกตจึงทำให้พวกเขาเตรียมจะออกเดินทางตามหาทว่าพวกเขาก็มาเจอกับรถถังของฝั่งเยอรมันที่ตามมาเจอกับพวกเขาเข้าทำให้เกิดการยิงประทะกันซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะจัดการมันไปได้สองคันแต่ทางฝั่งนั้นก็ยังมีกำลังเสริมตามมาอีกเรื่อยๆกลับมาที่ทางฝั่งของจ่าแลนซ์ที่พวกเขากำลังเดินทางกลับไปที่รถถังเช่นกันระหว่างทางก็มาเจอกับพวกทหารของเยอรมันอีกกลุ่มหนึ่งจ่าโลสพยายามจะเสนอให้หาทางอ้อมไปเพื่อเลี่ยงการประทะแต่จ่าแลนซ์ก็เกรงว่าจะยิ่งเป็นการเสียเวลาและจะกลับไปที่รถถังไม่ทันก่อนจะเกิดการทิ้งระเบิดปูพรม นั่นทำให้เขาตัดสินใจให้กริฟฟินพาซิสเตอร์คลอเดตลูกสาวของเธอและแม่ชีเข้าไปหลบอยู่ในป่าข้างๆเพื่อป้องกันลูกหลงในกรณีที่เกิดการยิงประทะกันขึ้น เมื่อมาถึงที่ปลอดภัยกริฟฟินกลับขัดคำสั่งของจ่าแลนซ์เพราะเขามองว่าตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ถึงจะหนีก็หนีไปได้ไม่ไกลและตัดสินใจจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อพวกทหารของเยอรมันให้ออกพ้นไปจากเส้นทาง เขาจึงปล่อยให้พลเรือนทั้งหมดอยู่ในป่านั้นส่วนตัวเองก็วิ่งอ้อมไปทางด้านหลังของข้าศึกและยิงปืนเพื่อล่อพวกทหารเยอรมันออกไป ฝั่งจ่าแลนซ์เมื่อได้ยินเสียงปืนดังนั้นจึงรีบสั่งให้ ซี เค เข้าไปรับพลเรือนออกมาจากในป่าฝั่ง ซี เค เองก็ร้องขอให้จ่าแลนซ์ตามไปช่วยกริฟฟินแต่จ่าก็กลับบอกว่าตอนนี้กริฟฟินต่างหากที่พยายามช่วยเหลือทุกคนอยู่และอย่าให้เขาต้องเสียสละตัวเองไปโดยเปล่าประโยชน์เลยทำให้พวกเขาทั้งหมดได้รีบเดินทางกันต่อไป ด้านทหารของเยอรมันก็ตามมาเจอกริฟฟินจนพบและยืนล้อมเขาไว้โดยหารู้ไม่ว่ากริฟฟินพร้อมจะตายอยู่แล้วและในมือของเขาก็ได้ถือระเบิดเอาไว้และได้สละชีวิตของตัวเองเพื่อแลกกับทหารเยอรมันทั้งหมด ฝั่งของจ่าแลนซ์ก็นำทีมเดินทางมาถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งที่มีหุ่นไล่กาซึ่งแต่งตัวเป็นทหารนาซีอยู่เขาจึงให้ซีเคเข้าไปตรวจสอบแต่ทันใดนั้นกลับมีกระสุนปริศนาถูกยิงออกมาจากชายป่าซึ่งทำให้ซีเคต้องรีบหนีเข้าที่กำบังเกือบจะไม่ทัน พวกเขาพยายามมองหาที่มาของกระสุนแต่ก็หาไม่เจอซิสเตอร์คลอเดตจึงบอกว่าบริเวณนี้มันมักจะมีพวกที่ลักลอบดักสัตว์และพวกเขาก็จะยิงทหารทุกนายที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกองกำลังของฝั่งไหนด้านจ่าแลนซ์จึงได้ออกอุบายให้ซีเคถอดหมวกออกและใช้ปืนทิ่มไปที่กลางหมวกพร้อมยกหมวกขึ้นเหนือที่กำบังซึ่งเมื่อมองจากไกลๆแล้วก็จะนึกว่าเป็นหัวคนโผล่ขึ้นมา นั่นดูเหมือนว่ามันจะได้ผลเมื่อทางนายพรานก็ระดมยิงเข้ามาที่หมวกของ ซี เค ทำให้จ่าโลสสามารถระบุพิกัดของเขาได้และจัดการยิงสวนสังหารเขาไปได้ นั่นทำให้จ่าแลนซ์จ่าโลสและ ซี เค เดินมาดูที่ศพของนายพรานแต่ทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อแม่ชีกลับไปเดินเหยียบกับระเบิดเข้าให้ทำให้พวกเขาต้องสั่งให้เธอห้ามขยับตัวไปไหนก่อนที่จะให้ซิสเตอร์คลอเดตอุ้มลูกน้อยค่อยๆก้าวออกมาจากจุดนั้นจนไปถึงจุดที่พวกเขายืนอยู่ จากนั้นจาโลสก็ได้ตัดสินใจจะเข้าไปกู้ระเบิดเพื่อช่วยชีวิตของแม่ชีและให้คนที่เหลือล่วงหน้าไปก่อนเพื่อออกจากระยะทำการของกับระเบิดนั้น จาโลสค่อยๆใช้มีดแซะลงไปในใต้ดินและสุดท้ายกลับจิ้มไม่ถูกจุดจนทำให้กลไกของระเบิดทำงานทำให้ทั้งตัวเขาและแม่ชีเสียชีวิตในทันที ด้านลูกสาวของซิสเตอร์ควอเดตที่ได้ยินเสียงระเบิดก็วิ่งหนีเตลิดไปอีกทำให้ซิสเตอร์ต้องวิ่งตามไปแต่โชคร้ายที่พวกเขาไปเจอกับผู้พันเซลเลอร์ของทางฝั่งเยอรมันเข้าจึงได้ถูกจับเป็นตัวประกัน ด้านจ่าแลนซ์และ ซี เค ก็ตามมาเจอเข้าจึงได้วางแผนให้ ซี เค อ้อมไปทางด้านหลังส่วนจ่าแลนซ์จะแสร้งทำเป็นยอมมอบตัวแต่โดยดี เขาได้เดินออกมาเผชิญหน้ากับผู้พันเซลเลอร์ตรงๆและยอมทิ้งปืนลงแต่สักพักแทนที่ ซี เค จะอ้อมไปจัดการกับผู้พันตามแผนเขากลับถูกมือขวาของผู้พันจับตัวเอาไว้ได้เสียก่อนทำให้พวกเขาทั้งหมดถูกจับกุมตัวไปที่ค่ายของเยอรมัน ผู้พันเซลเลอร์ได้นำตัวจ่าแลนซ์มาสอบสวนเพื่อเค้นเอาความลับว่าปฏิบัติการของอเมริกันในครั้งนี้คืออะไรกันแต่เมื่อไม่ยอมพูดผู้พันก็ยิงเขาเข้าหนึ่งนัดที่หัวไหล่ก่อนจะทรมานจนหมดสติไป จากนั้นผู้พันก็ได้ไปบอกให้ผู้ช่วยนำตัว ซี เค มาสอบสวนต่อโดยที่เขาขอตัวไปล้างหน้าสักครู่และจะตามไปที่กระโจม เมื่อมาถึง ซี เค ก็เข้าไปดูอาการของจ่าแลนซ์ที่ได้สติขึ้นมาพอดีจ่าแลนซ์ได้อาศัยจังหวะทีเผลอเกี่ยวขาของผู้ช่วยของผู้พันจนล้มลงมาก่อนที่ ซี เค จะเอามือทุบเข้าที่คออย่างแรงก่อนที่จะหยิบกระบอกปืนมาฟาดกระหน่ำเข้าแบบไม่ยั้งจนจัดการกับเขาไปได้ ซี เค รีบหยิบมีดมาแก้มัดให้กับทางจ่าแลนซ์ก่อนที่ทั้งคู่จะแอบหนีไปขึ้นรถที่ใช้คุมตัวซิสเตอร์ควอเดตกับลูกและขับหนีออกมาในทันที ด้านผู้พันเซลเลอร์ก็ได้นำรถถังตามออกไล่ล่าและยิงใส่รถของจ่าแลนซ์อยู่เป็นระยะทำให้ ซี เค ต้องขับรถส่ายไปมาเพื่อคอยหลบกระสุนจ่าแลนซ์เองก็นำปืนกลที่อยู่ท้ายรถมายิงต่อสู้แต่รถของพวกเขาก็ถูกยิงจนถังน้ำมันรั่วทำให้ต้องหยุดรถเอาไว้กลางทางและวิ่งหนีกันต่อไปแทน ทันใดนั้นพวกเขาก็มองเหลือบขึ้นไปบนฟ้าและเห็นฝูงบินของอเมริกาจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเริ่มปฏิบัติการปูพรมทิ้งระเบิดแล้วโดยมีเครื่องบินลำหนึ่งสังเกตเห็นรถถังของผู้พันเซลเลอร์เข้าจึงได้ทิ้งระเบิดลงมาใส่แบบเต็มๆด้านผู้พันก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดทำให้เขาลงมาจากรถถังและไล่ตามจ่าแลนซ์ไปฝั่งจ่าแลนซ์ก็ได้ให้ ซี เคนำตัวเด็กล่วงหน้าไปก่อนส่วนเขาจะรอรับซิสเตอร์ควอเดตที่วิ่งตามหลังมา ทว่าผู้พันก็ตามมาทันและยิงปืนเข้าที่ไหล่ของซิสเตอร์เมื่อจ่าแลนซ์เห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปช่วยและเกิดการต่อสู้กับผู้พันเซลเลอร์แต่ด้วยความที่หนุ่มแน่นกว่ามากก็ทำให้ผู้พันเป็นฝ่ายได้เปรียบ เมื่อเห็นท่าไม่ดีซิสเตอร์ควอเดตจึงได้หยิบมีดพุ่งเข้ามาเสียบที่ขาของผู้พันจนเขาเสียจังหวะก่อนที่จ่าแลนซ์จะเอามีดมาเสียบที่คอและจัดการเขาไปได้ จ่าแลนซ์ได้รีบช่วยซิสเตอร์และพากันวิ่งหนีออกมาเพราะในเวลานี้ระเบิดได้ถูกปูพรมไล่ยิงมาตามทางแล้วพวกเขาวิ่งออกมาจนถึงที่ถนนแต่กลับไปเจอกับกองกำลังของเยอรมันอีกกลุ่มหนึ่งเข้าแต่ทันใดนั้นรถถังก็โผล่มาช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ทันและเป็น ซี เค ที่ใช้ปืนกลจัดการกับพวกเยอรมันไปได้สิ้นก่อนจะพาตัวจ่าแลนและซิสเตอร์ขึ้นรถถังไป จาแลนซ์ได้สอบถามกับพลขับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถถังถึงมาโผล่ที่นี่ได้ ซึ่งเขาก็ได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า เจอกองกำลังของเยอรมันเข้าโจมตีอย่างหนัก จนต้านไม่ไหว และต้องหนีออกมา และได้พบกับ ซี เค ในที่สุด ทว่าในตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่กว่าของพวกเขาก็คือต้องเร่งเครื่องหนีแรงระเบิดที่ไล่หลังมาเป็นทะเลเพลิง แต่ก็หนีออกมาได้แบบหวุดหวิดก่อนจะมาเจอกับกองกำลังของอเมริกาที่ตามมาสมทบพอดี ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็กลับมาถึงค่ายได้อย่างปลอดภัย และนี่ก็คือ Ardennes Fury สงครามปฐพีเดือด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ